ชาวบ้านฮือฮา พบก้อนเมฆรูปร่างคล้ายพญานาคโผล่ขณะซ้อมรำบวงสรวง วันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ ลานวัฒนธรรมเบิ่งเวียง อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย จะมีพิธีเปิดกิจกรรม เทศกาลบั้งไฟพญานาคโลก รำบูชาพญาศรีสุวรรณหงส์สัตตนาคราช อำเภอศรีเชียงใหม่โดยภายในงานมีการประกอบพิธีพราหมณ์บูชาองค์พญานาคที่ชาวอำเภอศรีเชียงใหม่จัดขึ้นเป็นพญานาคเจ็ดเศียร องค์สีเหลืองเขียว หันหน้าเข้าหาแม่น้ำโขง ตั้งชื่อว่าพญาศรีสุวรรณหงส์สัตตนาคราช เพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คของอำเภอศรีเชียงใหม่ โดยพราหมณ์และคณะประธานในพิธีได้สักการะพญาศรีสุวรรณหงส์สัตตนาคราช และได้กดปุ่มเปิดพญาศรีสุวรรณหงส์สัตตนาคราชพ่นน้ำ จากนั้นเป็นพิธีรำบวงสรวงบูชาพญาศรีสุวรรณหงส์สัตตนาคราช โดยมีนางรำทุกช่วงวัยล้วนเป็นประชาชนชาวอำเภอศรีเชียงใหม่ ข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา รวมกว่า หนึ่งพัน คน ร่วมกันฟ้อนรำอย่างสวยงาม โดยมีนายเสถียรบุญมี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย สจเขต อำเภอศรีเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายโกศินทร์บุญมี เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย มาคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับนางรำทั้งนี้เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ขณะที่นางรำซ้อมรำรำบวงสรวงบูชาพญาศรีสุวรรณหงส์สัตตนาคราช อยู่นั้นได้เกิดปรากฏการณ์ที่ผู้ร่วมงานต้องฮือฮากันอย่างมาก เมื่อเหนือท้องฟ้าเกิดปรากฏการณ์เมฆยาวสีดำคล้ายพญานาค ปกคลุมดวงอาทิตย์คล้ายพญานาคคาบแก้วบรรดาผู้ร่วมงานต่างพากันฮือฮาและมองไปบนท้องฟ้าถ่ายรูปกับปรากฏการณ์ในครั้งนี้ หลายคนมองเป็นเลข ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง และที่ตามหากันคือ คือเลข สองสี่ เลข สองห้า ลอตเตอรี่ที่ขายบริเวณดังกล่าวขายดีจนเกลี้ยงแผงสำหรับงานประเพณีออกพรรษาและบั้งไฟพญานาคโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อำเภอศรีเชียงใหม่ กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ